มาทำแซนด์วิชกันค่ะทุกคน จะทำเป็นไส้ ไข่ดาว ทูน่าค่ะ ใช้ ฟาร์มเฮาส์โฮลวีตเช่นเดิมนะคะ ทาน้ำแซนด์วิชให้ทั่ว ทั้งแผ่นเลยนะคะ เวลาทานจะได้อร่อย
ตื่นเช้ามาทำแซนด์วิชทุกวัน มีไข่ดาวทูน่าในจาน น้ำแซนด์วิชช่ำๆแสนอร่อย ทุกคำที่ได้กิน สุขใจ
ทาน้ำแซนด์วิชเสร็จแล้ววาง ไข่ดาวเลยค่ะ ไข่ดาวเป็นไข่ดาวทอดในกระทะหลุมนะคะ ทำที่10ชิ้นค่ะ จะขึ้นไข่ดาวที่5ฟอง ทำออกมาก็จะได้10ชิ้นค่ะ เสร็จแล้วเอาขนมปังขึ้นประกบเลยค่ะ ต่อด้วย ใส่ทูน่าค่ะ
ลิ้มลองสุขใจอย่างนี้ น้ำแซนด์วิชซึมในขนมปังสร้างความสุขทุกวันที่ทำด้วย
เสร็จแล้วเอาอีกฝั่งขึ้นประกบเลยค่ะ
แซนด์วิชไข่ดาวทูน่าเต็มคำ น้ำแซนด์วิชหอมหวานกินแล้วชื่นใจ สดใหม่ทุกวัน
ใส่ผักเลยค่ะ
ให้คุณ
เราจะใส่เป็นแครอทแล้วก็กรีนโอ๊กค่ะ ใส่มากใส่น้อยใส่ตามเราชอบเลยค่ะ
เช้าเราทำด้วยรักและใส่ใจ
เสร็จแล้วอีกฝั่งขึ้นประกบเลยค่ะ เรียบร้อย ต่อไปจะเป็นขั้นตอนตัดลงกล่องค่ะ จัดมุมขนมปังให้เท่ากันค่ะ เวลาตัดไม่กดไม่ข่มนะคะ ใช้มีดบางๆคมๆค่อยๆเลื่อยลงไปค่ะ
ทุกวัน มีไข่ดาว
เดี๋ยวเราจะตัดให้เสร็จทั้งหมดก่อนแล้วค่อยลงกล่องทีเดียวนะคะ
น้ำแซนด์วิชช่ำๆแสนอร่อย ทุกคำที่ได้กิน สุขใจจริงๆแซนด์วิชไข่ดาวทูน่าเต็มคำ
เสร็จแล้วเตรียมลงกล่องเลยค่ะ
น้ำแซนด์วิชหอมหวานกินแล้วชื่นใจ สดใหม่ทุกวันพร้อมเสิร์ฟให้คุณแซนด์วิชแสนอร่อยไม่เคยเบื่อเลย ทูน่ากับไข่ดาว